ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบเน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดี FC ที่น่ารักครับ สวัสดีแฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ วันนี้อาจารย์ขอมาแจ้งข่าวสารนะครับ เนื่องจากเพจ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนี่นะครับโดนปิดกั้นบ่อยโดนแบนบ่อยนะครับ จึงทำให้ลูกศิษย์บางครั้งก็เห็นบ้าง บางครั้งก็ไม่เห็นใช่ไหมสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆมานี้อาจารย์ไม่ค่อยโพสต์อะไร ไม่ใช่ไม่ค่อยโพสต์นะครับ พอดีว่าเราโดนแบนนะครับ อยากให้ลูกศิษย์มาติดตามเพจใหม่คือเพจสำรองของเรา เพราะว่าเพจนี้นะครับมีปัญหาจึงอยากให้ลูกศิษย์ย้ายนะครับ ขั้นตอนนะครับให้เราบอกลูกบอกหลานมาทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่ทำเป็นให้มาดูคลิปนี้แล้วทำตามครับเนี่ย เราไปตรงช่องค้นหาครับเนี่ยตรงรูป แว่นขยายนี่ปุ๊บเราพิมพ์ค้นหาเลยครับว่าอาจารย์นอตตี้นะครับ เราพิมพ์เลยอาจารย์ เนี่ยครับอันนี้ครับเนี่ย อาจารย์นอตตี้ครับเนี่ยอาจารย์นอตตี้นะครับอาจารย์น็อตหมายเลข7นะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วคลิกเข้าไป เนี่ยนะครับเพจนี้นะครับเพจนี้นะผู้ติดตามก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรากดเข้าไปเลยนี่อาจารย์นอตตี้ครับรูปนี้เลย ต้องดูด้วยว่าเพจไหนจริงเพจไหนปลอม เพจแท้จะมีผู้ติดตาม 2.4 แสน แล้วก็คนถูกใจ150,000นะครับเรากดเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้านี้ให้เรากดตรงนี้ครับ กดให้มันถูกให้เป็นสีน้ำเงินก่อน ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับ กดตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน กดเสร็จปุ๊บตรงกำลังติดตามเรากดเลยครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีเลือกติดตามค่าเริ่มต้นและเห็นโพสต์ก่อนให้เลื่อนมาที่เห็นโพสต์ก่อนให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วรับแจ้งเตือนให้กดเปิดรับแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็กดกลับไปครับ กดออก เรากดเข้าดูอีกครั้งครับ ถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้แล้วแปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าทำให้เป็นบอกลูกบอกหลานหรือบอกคนที่เล่น Facebook เป็นมาดูคลิปนี้ให้เขามาดูแล้วให้เขาทำนะครับ เราจะไม่พลาดหวยนะครับ อาจารย์จะฟันเม็ดเดียวเน้นๆปลดหนี้ให้ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพจนี้นะ อาจารย์นอตตี้ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม อาจารย์นอตตี้เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์นอตตี้พารวยนะครับ วันนี้ต้องเป็นข่าวเศร้า นะครับ สำหรับ เพจอาจารย์นอตตี้ครับ ซึ่ง มี ฮานอยเรามันเข้ามาติดๆ10 กว่างวด ทำให้มีผู้เสียผลประโยชน์ รวมทั้งพวกขี้อิจฉา พวกเจ้ามือ นะครับได้การกดรายงานเพจ ตอนนี้เพจอาจารย์นอตตี้ได้ถูกยกเลิกการเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง อาจารย์ไม่สามารถ รู้ว่าอาจารย์จะกู้กลับได้หรือเปล่านะครับ จึงทำให้เพจอาจารย์นอตตี้ โดนปิดไปในขณะนี้ ก็เหลือแต่ช่องทาง YouTube นับวัน Facebook ยิ่งออกกฎปัญญาอ่อน ออกกฎไร้เดียงสา คนรายงานก็ปิด ไอ้พวกกดรายงานก็ปัญญาอ่อน นะครับเล่นไม่ได้ไม่สามารถลงหวยช่วยคนจนต่อไปได้ เสียใจครับ ผิดหวัง ผมสร้างเพจนี้มา1 ปีเต็ม ผู้ติดตาม 400,000 อยู่ๆเพจมาโดน ปิดลงแบบนี้ เสียใจครับ วันนี้ลูกศิษย์ก็มาเยอะนะฮะอาจารย์ก็รับช่วงเช้าช่วงบ่ายไม่ได้รับ ก็ มีแบรนด์มาฝากจากพี่น้องทางคำตะกร้าอาจารย์ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้ออกไปรับเนื่องจากเมื่อคืน อาจารย์ไม่ได้พักผ่อนอาจารย์ก็เลยนอกไปนี่เพิ่งตื่นมาแล้วก็ ตื่นมาทีเดียวค่ำเลยมาเจอข่าวร้ายเพจปิด วันนี้ ก็คงมีแค่ในกลุ่มกับ ใน YouTube ที่จะเห็นว่าอาจารย์ให้ เลขตัวไหนนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับนอกจากคำว่าเสียใจ ผม ทำเพจไว้เพื่อที่อยากช่วยคนที่ลำบากมีอยู่5เพจ พวกมันแกล้ง ปิดทุกเพจเลยครับ อย่าให้กูรู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเพจมันปิดยังไง เนี่ยครับมันบอกว่าเพจของคุณได้ถูกเลิกเผยแพร่แล้วผมแก้ไขไปแล้วก็ยัง ไม่สามารถทำอะไรได้ผู้ติดตามก็ 400,000 แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเพจหรือ Facebook ก็โดนปิดไปทั้งหมด เดี๋ยวเรามาเอาฮานอยกันเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปรับแขกเลยก็เสียใจครับ ขอโทษลูกศิษย์ทางคำในการด้วยพี่เขาอุตส่าห์เอาแบรนด์มาฝาก ผมก็ไม่ได้ออกไปรับ ผมหลับครับ ผมน็อก ร่างกายผมไม่ไหว ผมก็เลยน็อกไป สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ฟัน9รูด9ครับ ฟัน9รูด9ครับ97 95 57 90 91 แล้วก็92ครับ97 95 57 90 91 แล้วก็92ครับ3ตัวมี975 970 971 975 970 971นะครับ เม็ดเดียวก็วันนี้ก็9779นะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีเดี๋ยวเราดูเป็นภาพเลยแล้วกัน นะครับนี่เป็นภาพนะครับฝากทุกคนแชร์ทุกคนเข้ามาติดตามใน YouTube แทนแล้วกัน YouTube ไม่เคยทำร้ายเรามีแต่ Facebook ทำร้ายนะครับควย นะครับโชคดีนะครับวันนี้ ปกติอาจารย์เปิดตัวมาอาจารย์ก็จะห้าวๆวันนี้ก็ ไม่มีคำใดจะพูดครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจจกัมมัง
สันจิจจกัมมัง
อสันจิจจกัมมัง
อสันจิจจกัมมัง
ขมันตุเม
ภะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับ มีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
ด
นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ